สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีทุกคนด้วยกันแล้วกันครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปารุตไอซียูสุดหล่อเหมือนเดิม วันนี้นะครับผมจะมาแกะ GoogleAdsense นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมทำไม่เป็นนะครับ ก็เอามาให้พี่เอ็มนะครับ ช่วยทำนะครับกับ แฟนของพี่เอ็มนะครับ มาบุกร้านพี่เอ็มอีกนะครับ วันนี้นี่ครับ GoogleAdsense นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็ฉลองไปแล้วแหละ ก็กินซอยจุไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้แกะนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาแกะที่ร้านพี่เอ็มเลยครับ ร้านตัดผมนะครับ ที่ซอยจินตคามนะครับ ใครที่อยู่อุดรก็มาอุดหนุนพี่เอ็มได้ครับ ทุกอย่าง
ตัดทุกอย่างครับที่เป็นผมครับ
ราคาถูกครับหัวละ20 บาท
80 บาทครับ80 บาท
อ๋อ 80เหรอ
เด็ก60
อ๋อเด็ก60
ครับราคาเท่านี้ย้อม300ไม่มีอะไรมากมายครับ
อ๋อย้อมด้วย
ดัด700ประมาณนี้
ด้านนี้ของผู้หญิงหรือผู้ชาย
ดัดผู้ชายเปลี่ยน volume แล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างผมให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยบางคนก็จะชอบจากโศกหรือชอบแบบ ให้ดูแบบเหมือนเกาหลีสักหน่อยมีความจากโศกเงี้ยหน้าหวานๆสักหน่อยก็จัดให้ได้ครับก็เชิญกันได้ฮะใครจะมาตัดผมนะฮะก็เข้าไปดูที่เพจ M Barber พาแดกก็ได้ครับแล้วเบอร์โทรแล้วก็ทักมาใครจะมาตัดผมถามทางนะครับก็ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มครับ
ร้านอยู่ตรงที่อะไรนะเขาเรียกสะพานกลางไหมพี่
ใช่สะพานกลางจินตคามใช่
ซอยจินตคาม
ถ้ามาก็อยู่ตรงกลางๆเลยฮะอยู่ตรงคอสะพานเลยง่ายๆครับเดี๋ยวก็เห็นป้ายเลยครับ ป้ายตรงนี้ก็ยังโทรมๆนิดนึงฮะ ก็จะเปลี่ยนป้ายอยู่ครับ
ประมาณ
เนี่ยบรรยากาศก็สบายๆครับก็ไม่ได้ตัดเอาแพงอะไรเพราะว่าเราทำงาน YouTube ด้วยทำงานหลายอย่างครับ มันก็ เอาแค่สนุกสนุกและช่วยกันครับ
ก็ดีใจมากนะครับ รอมาประมาณ3 เดือนครึ่งเลยนะ ติดช่วงโควิดนะครับผมของผม ดวงไม่ดีนะครับ มาทำช่วง
ครับ
ติดโควิด โอเค แกะเลยนะครับ
แย่เลยครับ
จัดไป
ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้เงินนะครับ
ใช่
ทำมา
ถ้า YouTube เป็นยูทูบเบอร์ขั้นแรกต้องผ่านนี้เอ้ไม่ใช่ดิตัวนี้น่าจะขั้น2
ขั้นสองใช่หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ละเต็มตัว
ขั้นแรก ใช่
นี่ฮะ GoogleAdsense นะฮะ
โอ้ยฉีกเลย นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ โอ้ย
นี่ครับเรา
ตอนนี้จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับผม
ครับเราก็จะไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นเอกสารนะครับ
ไม่ให้ดูครับเป็น สำคัญมากครับตอนนี้กว่าจะได้นะครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้แฮกเกอร์มันเยอะครับช่วงนี้
ใช่ครับ
ครับเอาเราจะรับมอบให้ลิซิอูมุนฮะลิซิอูมุนประจำตำแหน่งแล้ว
อ่ะใส่อีเมลค่ะ
นะครับ เดี๋ยวอีเมลลิซิอูมุนต้องนี่ไว้นะฮะเดี๋ยวต้องห่วงห้ามไว้นะครับผมใช่ป่ะ
ไปซื้อน้ำระหว่างที่รอเนาะ
นะครับใช่ครับ
โอเคครับ ไปซื้อน้ำกัน
เอ็กแม็กเราแล้วฮะ โอ้โห ครับ ผมไม่รู้นะรถตำรวจเลย
ตำรวจสายซิ่ง
ครับ
ไปทางไหนพี่ทางนั้นหรือทางนี้
ทางนู้นก็ได้
โอเคถึงร้านแล้วนะครับไปเข้าไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาตองยังไม่มาเหรอวันนี้
ยังลูกค้าเพิ่งหมดไปนี่เฮีย
<laughs> อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่กับน้องค่ะ
อ๋อ ร้านนี้ก็อยู่ตรงซอยจินตคามเหมือนกันนะครับ ชื่อร้านว่า Eat the Egg นะครับเนี่ยแวะมากินได้ครับที่ร้านนะครับ อร่อยครับมาชิมแล้วหนึ่งครั้งกับข้าวอร่อยมาก
นี่เราได้น้ำแล้วฮะนี่ สามแก้วฮะรอรถคนเดียวเลยครับ
อันนี้เลี้ยงพี่เอ็มกับ
เจสซี่อุ้มบุญ
เจสซี่อมบุญ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวเดินทางไปร้านครับ
Minus 50 seconds.
ก็โอเคนะท่านผู้ชมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
GoogleAdsense ครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณพี่เอ็มนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เจสซี่อุ้มบุญด้วยกันแล้วกัน
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็ยินดีกับผมด้วยกันแล้วกันนะครับปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อย
ครับ เดี๋ยวว่าต่อไป EP หน้ารุจจะพาไปเลี้ยง MK นะครับ
<laughs> โอเคถ้ามันได้ถึงตรงนั้นจริงๆเดี๋ยวพาไปเลี้ยง MK ครับ
ครับได้11,000นะครับ
ขอให้มันได้ครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ